ศิลปะกัดก้อนเกลือ <laughs> มันอยู่ที่ตัวเราครับก็ดอได้รู้จักเอางาน art เขาเนาะเนี่ยไปขายเป็นสติ๊กเกอร์ลายอย่างเงี้ยครับเออไปทำ เอ็น เอฟ ที ขายครับทำเป็น digital product ครับน้องเออคนที่บอกว่าเรียนศิลปะแล้วไส้แห้งเนี่ยไม่จริงครับเขาโง่เกินกว่าที่จะคิดผลิตภัณฑ์ที่จะขายได้ต่างหากครับน้อง คนพวกนี้ไม่มีหัวธุรกิจครับน้อง วาดรูปเก่งอย่างเดียวครับนี้ไม่ได้ครับ น้องต้องเป็นมีหัวของคนเป็นนักธุรกิจด้วยครับเออไม่มีอันไหนไส้แห้งครับ อาจารย์เฉลิมชัยบอก น้องขายของเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเองครับน้องวาดรูปเก่งอย่างเดียวไม่รอดครับ น้องคิด product art ของน้องไม่ออกแล้วจะขายใครได้วะฮะขายร้านแฟรนไชส์ paint ลายเออบางคนไป paint เล็บอย่างเงี้ยครับพี่ป้อมเออไปเป็นช่างสักอย่างเงี้ยครับเป็นช่างสักลายแล้วก็โชว์เห็ดหูหนู <laughs> เป็นช่างสักครับพี่ป้อม สักลายมังกรที่หลังครับเออสักตรงเห็ดหูหนูครับหมอเมแล้วไปประกวดเต้นยั่ว